เจอกันอีกแล้วแพนฟอร์ดพระประแดง วันนี้จะพามาดูกระบะยกสูงเกียร์ออโต้รุ่นฮิตรุ่นฮอตเลย ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท โปรโมชั่นดีมากเลย ตอนนี้จะใช้เงินออกรถเพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เรามาดูกันว่ารุ่นนี้ใส่อะไรเพิ่มบ้าง ไปเลย ฝากระโปรงด้านบนเราก็ใส่สกู๊ปให้ลูกค้าเลือกได้ฮะแบบทรงฟิตแรดหรือมาแตงเลือกได้หมด หรือเป็นทรงธรรมดาแบบนี้ก็ได้อ่าฟอนต์ตัวหนังสือด้านหน้าเปลี่ยนให้นะคะ F O R D นี่เลือกสีได้ด้วยอ่าล้อแม็กเปลี่ยน ยางเปลี่ยน ซุ้มล้อเป็นแบบหมุดหรือเป็นแบบธรรมดาก็ได้ คิ้วกันศาสตร์มีติดให้ สติกเกอร์มีร้อยกว่าแบบให้เลือก ชอบแบบไหนเอาแบบนั้น อยากได้แบบไหนบอกได้อ่า มือจับเบ้ามือจับติดกันรอยให้ ฝาถังน้ำมันติดกันรอยให้ ด้านท้ายติดให้อีกครอบไฟท้ายเลือกได้แบบดำเงาหรือแบบดำด้าน liner ใส่ให้อีกของ Ford เลยอ่ากันชนด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้ว สี่ จุด นอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างว่าเกียร์ออโต้เป็นยังไงในรุ่นแคป ด้านในเบาะจะเป็นเบาะผ้า หรือถ้าลูกค้าท่านไหนจะเปลี่ยนเบาะหนังคุยกันได้ ตรงนี้พิเศษให้เลย ส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power ผ่อนแรง พวงมาลัยเบามาก ลูกค้าขับรถใหญ่แต่เราเหมือนขับรถเก๋งนะคะไม่เหนื่อย แล้วก็ยังมี cruise control ให้เซตความเร็วของตัวรถได้ด้วย มาพร้อมกับจอ แปด นิ้ว ตรงนี้รองรับภาษาไทยได้ นอกจากนี้นี่หน้าปัดเราแสงเลือกปรับสีได้ ข้อดีของจอ นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อพวกของบลูทูธใช้ระบบนำทางจากมือถือได้เลย และยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน และยังมีช่อง ยู เอส บี เชื่อมอีก สอง ช่อง เกียร์ออโต้ปรับใช้โหมดแมนนวลได้เลย ตำแหน่งแอร์จะเป็นแอร์ออโต้ ช่องแอร์เรามีขนาดใหญ่ ทำให้ลูกค้าค่อนข้างหนาวได้นะจ๊ะ เตือนไว้ก่อน <laughs> สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยู่ใกล้ๆกันแถวนี้ พระประแดง ฟอร์ดพระประแดงสุขสวัสดิ์ แวะเข้ามาดูรถหรือ test drive ก่อนได้ แต่สำหรับท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดจองออนไลน์ เรามีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลย ไม่มีค่าบริการ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายจัดอนุมัติไว ใครติดปัญหาเรื่องไฟแนนซ์ยังไงเข้ามาปรึกษาแพนก่อนได้ เบอร์โทรตามนี้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube แพนด้วยนะคะ